ที่ขยายพันธุ์ด้วยรากอันนี้งานเข้าอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าอะไรอยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็ไม่ใช่รากเสมอไปเนาะมันอาจจะเป็นลำต้นหรือเป็นใบก็มีเนาะนะครับฉะนั้นอันไหนน่าจะเป็นรากดีครับลองเดาสิครับขมิ้นเผือกมันเทศกระเทียม คำตอบคือ มันเทศนะครับมันเทศเป็นรากนะครับจะบอกวิธีการแยกก็ลำบากพอสมควรเนาะพยายามนึกอะไรอีกอ่ะ ถ้าบอกไชเท้าแครอทเนี่ยเป็นรากนะครับมันจะมีเหมือนพวกนี้คือมันมีขนออกมาเนาะรากกับรากเนี่ยจะเห็นชัดแต่พวกนี้มันจะเป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะครับเป็นลำต้นใต้ดินขมิ้นเผือกเนี่ยลำต้นกระเทียมก็เหมือนกันนะครับ ต้องตอบมันเทศ มันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนที่เป็นรากที่เห็นชัดๆเนาะมันเทศมันสำปะหลังนะครับไชเท้าแครอทเนี้ยที่เราจะเห็นชัดๆว่ามันเป็นโครงสร้างของรากนอกนั้นมักจะเป็นลำต้นใต้ดินครับ สำปะหลังไชเท้าแครอทแต่ถ้ามันฝรั่งเป็นลำต้นเนี่ยมันฝรั่งมันจะมีตามันเนาะที่มันงอกมาได้ครับนี่คือมันฝรั่งเป็นหัวๆเนาะอันนั้นลำต้นใต้ดินนะครับ มีความวุ่นวายนะพืช <laughs> เพราะพืชมันมีหลายชนิดเนาะ ส่วนกระเทียมที่เราเห็นเป็นกลีบๆนั่นคือใบนะครับกระเทียมที่เราแกะมาเป็นกลีบๆนั่นคือใบของมันนะครับแต่มันอยู่ใต้ดินแค่นั้นเองเนาะ ข้อ6นะครับสารใดมีการลำเลียงผ่านระบบท่อลำเลียงของพืชนะครับปกติพืชลำเลียงน้ำและอาหารนะครับน้ำผ่านไซเลมถูกไหมครับอาหารผ่านโฟเอมนะครับงั้นกอไก่น้ำแน่นอนผ่านไซเลมนะครับไซเลมเนี่ยลำเลียงทั้งน้ำและก็แร่ธาตุนะครับอย่าลืมแร่ธาตุด้วยเพราะแร่ธาตุก็ละลายอยู่ในน้ำจึงผ่านระบบไซเลมนะครับ ส่วนแป้งกับซูโครสล่ะ พืชลำเลียงอาหารของพืชส่วนใหญ่เราจะจำว่ากลูโคสถูกไหมครับแต่ซูโครสก็ได้ซูโครสเป็นน้ำตาลทรายนะครับกลูโคสหรือซูโครสก็ได้ผ่านระบบท่อโฟเอมนะครับ ที่ไม่ได้คือแป้งนะครับแป้งไม่ได้เด็ดขาดนะครับแป้งโมเลกุลใหญ่ไม่มีการลำเลียงแป้งนะครับมีแต่การลำเลียงน้ำตาลแล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นแป้งในหัวเผือกหัวมันเลยว่าไปนะครับแต่ลำเลียงแค่กลุ่มน้ำตาลแต่น้ำตาลพวกนี้ก็แล้วแต่ชนิดของพืชซูโครสเราจะเห็นชัดก็คืออ้อยนะครับที่เรามาทำน้ำตาลนะครับซูโครสซูก้านี่แหละ แต่กลูโคสก็ได้แล้วแต่พืชนะครับแต่แป้งไม่ได้แป้งโมเลกุลใหญ่นะครับงั้นตอบกและคอควายตอบข้อ3นะครับกและคอ ข้อ7นะครับการคายน้ำอันนี้เขาถามความสัมพันธ์ระหว่าง2แบบเนาะการคายน้ำเกิดที่ปากใบเมื่ออากาศร้อนการ guttation นะครับ guttation เนี่ยแปลว่าการคายน้ำในรูปหยดน้ำเรียก guttation เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราว่ารูปอย่างที่คุณอาจจะพอนึกออกเนาะ guttation เราสังเกตที่ใบไม้นะครับแล้วมันจะออกตรงบริเวณปลายเส้นเนาะอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เราเรียก guttation แบบนี้มันจะเกิดสภาวะตรงกันข้ามเลยก็คือมักจะอากาศเย็นๆหน่อยนะครับอากาศเย็นๆความชื้นสูงๆอะไรเงี้ยมักจะเกิดลักษณะแบบนี้นะครับ มันเกิดที่ตำแหน่งอะไรนะครับตรงนี้บริเวณปลายตรงนี้เขาเรียกว่าปลายนะครับรูที่ปลายเส้นใบ รูปลายเส้นของใบไม้นะครับรูปลายเส้นใบภาษาอังกฤษเราทับศัพท์ว่า hydathode อยู่ใน choice นะครับ เราทับศัพท์รูที่ปลายเส้นใบว่า hydathode นะครับมันทำไมถึงเป็นหยดทำไมไม่เป็นระเหยขึ้นไปล่ะเพราะความชื้นมันน่าจะเป็นไงนะครับความชื้นสูงมากนะครับความชื้นสูงคุณนึกถึงเวลาฝนตกเนาะมันค่อนข้างอากาศเย็นๆชื้นๆมันเลยไม่ระเหยมันก็เลยขับออกมาเป็นรูปหยดน้ำเพราะว่าน้ำในล่างมันเยอะมากเลยดันขึ้นมาเนาะออกมาที่ใบนะครับต่อข้อ4นะครับความชื้นในอากาศสูงแต่ถ้ากลางวันเนี่ยไม่เกิดแน่นอนเพราะว่าอากาศแห้งมากนะครับร้อนแห้งระเหยหมดเลยมันไม่เกิดแบบนี้นะครับอันนี้มักจะเกิดแบบว่าอากาศเย็นหรือหลังฝนตกนะครับจะเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะครับ guttation ต่อไปนะครับเรื่องพืชเนาะ รูป <laughs> เห็นรูปนี้เหมือนหน้าคน หน้าตาเหมือนหน้าคนนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นเหมือนกันที่ชอบถามในข้อสอบเนาะนะครับอันนี้คือหนึ่งท่อลำเลียงนะครับหนึ่งท่อลำเลียง ถ้าเราแบ่งคือแบ่งนี้นะครับและนี้ด้านในนี้ด้านนอกนะครับ เราเห็นตาใหญ่ๆนั่นคือท่อไซเลมนะครับและไซเลมเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับเป็นท่อน้ำจำไว้ท่อน้ำเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าท่ออาหาร ด้านนอกคือท่อโฟเอมนะครับอันเนี้ยถามว่ามันพบที่ไหนใครจะไปรู้เนาะให้รูปมาแค่นี้นะครับอันนี้แปลว่าเราต้องจำนะครับรูปจริงๆมันคือข้อสอบตัดรูปเนาะรูปจริงๆคือแบบนี้นะครับถ้าผมวาดก็จะเป็นแบบนี้ มันเอาหนึ่งอันเนี่ยซูมมาดูโอ้ใครจะไปรู้เนาะซูมมาดูหนึ่งอันถ้าเราเห็นรูปนี้เราน่าจะพอเดาได้แล้วว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรครับรากหรือลำต้นนะครับ ลำต้นเนาะไม่ใช่ใบแน่นอนนะครับลำต้นและกระจัดกระจายต้องเป็นใบเลี้ยงเดียวต่อข้อ4เพราะว่ามันไม่ได้เป็นรัศมีเนาะถ้าเป็นวงกลมเลยใบเลี้ยงคู่เหมือนรูปที่เราดูในหน้าเมื่อกี้นะครับอันนี้คือการซูมออกมา1อันนะครับจะเห็นว่าท่อใหญ่ๆนี่คือท่อไซเลมแล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นจุดๆขาวๆนี่คือโฟเอมลำเลียงอาหารนะครับ ต่อไปข้อ9นะครับข้อใดเป็นจริงเกี่ยวกับเนื้อเยื่อผิวใบนะครับใบไม้มันจะมีด้านบนกับด้านล่างผิวใบด้านบนกับผิวใบด้านล่างนะครับข้อใดเป็นจริงผิวใบด้านบนของบัวไม่มีปากใบนะครับเรานึกก่อนครับพืชปกติปากใบ <laughs> มาไม่สนเลยปากใบจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ระเหยน้ำมาพืชปกติปากใบจะอยู่ด้านล่างยกเว้นพืชที่ลอยอยู่ในน้ำปากใบจะไปอยู่ด้านบนจะไม่งั้นมันหนีน้ำนะครับถ้าอยู่ข้างล่างน้ำไหลเข้าปากเนาะไปอยู่ข้างบนแทนนะครับ ยังพืชที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับวาดไม่เป็นนะครับ <laughs> ปากใบอยู่ด้านบนระเหยขึ้นไปนะครับ ยังข่าวว่าผิวใบด้านบนของบัวไม่มีปากใบก็เลยผิดเนาะเพราะว่าปากใบต้องอยู่ข้างบนนะถูกแล้วนะครับเฉพาะเซลล์คุมเท่านั้นที่มีคลอโรพลาสต์จำเซลล์คุมนิดนึงนะครับเซลล์คุมเนี่ยเป็นตัวเปิดปิดปากใบถูกไหมครับเป็นเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์ถูกข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ เป็นเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์นะครับถ้าเราว่าง่ายๆนะครับเซลล์คุมก็เหมือนเมล็ดถั่วนะครับเมล็ดถั่วอันนี้คือเซลล์คุมเซลล์คุมเนี่ยก็จะมีคลอโรพลาสต์อยู่มันก็สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับแล้วก็ช่องว่างระหว่างเซลล์คุมเรียกปากใบนะครับปากใบเป็นช่องว่างระหว่างเซลล์คุมเปิดปิดได้ก็ต่อเมื่อเกี่ยวข้องกับเซลล์คุมจะเต่งหรือเหี่ยวนะครับถ้าเซลล์คุมเต่งปากใบก็จะเปิดนะครับคือถ้าน้ำเข้าเซลล์คุมก็เต่งปากใบก็เปิดถ้าเซลล์คุมเหี่ยวปากใบก็ปิดนะครับปากใบก็ปิดแต่ถ้าเซลล์ปกติก็คือหมายถึงว่าเซลล์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับไม่มีคลอโรพลาสต์เนอะเซลล์อยู่ด้านข้างไม่มีนะครับจะเป็นเฉพาะเซลล์ที่เปลี่ยนไปเป็นเซลล์คุมเท่านั้นนะครับ งั้นข้อ3จึงผิดคำว่าทุกเซลล์ไม่ได้นะครับปกติเนื้อเยื่อผิวไม่มีเซลล์ไม่มีคลอโรพลาสต์นะครับผิวใบด้านบนของชบามีปากใบมากกว่าด้านล่างที่ต้องอยู่ด้านล่างเพราะพืชทั่วไปปากใบต้องอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเวลาแสงส่องมาเนาะหนึ่งก็คือมันลดการระเหยได้ปากใบก็หนีไปอยู่ข้างล่างแทนถ้าอยู่ข้างบนระเหยหมดแล้วใบไม้แห้งตายนะครับ โดยถ้าเป็นบัวเนี่ยจะย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ เราไปเรื่องสังเคราะห์แสงนะครับการสังเคราะห์ด้วยแสงอันนี้ออกเอายกตัวอย่างมาประมาณ2ข้อเนาะนะครับข้อใดถูกต้องเป็นเรื่องแสงสีนะครับ เขียวแสงสีส้มแสงต่างๆมีความสัมพันธ์กันนะครับปกติแสงสีขาวเนาะแตกออกมาม่วงคล้ำเงินเขียวเหลืองแสงแดงสีที่สังเคราะห์แสงได้ดีคือสีเข้มๆนะครับม่วงน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับสามสีเนี่ยเป็นสีที่ดีมากในการดูดกลืนในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ม่วงน้ำเงินแดงอันนี้เหมาะนะครับสีที่ไม่ดูดเลยก็คือสีเดียวกับพืชสีเขียวเนาะสีเขียวพืชไม่ดูดนะครับเราก็เลยมองเห็นเป็นสีเขียวนะครับ อย่างข้อ1ก็ผิดนะครับสังเคราะห์แสงได้มากเมื่อแสงสีเขียวผิดสังเคราะห์แสงได้น้อยเมื่อแสงสีส้มก็ผิด3สีนี้สังเคราะห์ได้มากนะครับสีที่ได้น้อยก็คือสีเดียวกับพืชคือสีเขียวเราควรตอบข้อ3แสงสีต่างๆมีความสัมพันธ์กับการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับฉะนั้นเขาเรียกไงในที่เขาปลูกพืชเนาะบางทีเขาจะให้หลอดเป็นหลอดไฟเป็นสีไปเลยให้หลอดสีแดงให้หลอดสีน้ำเงินนะครับมันจะได้สังเคราะห์แสง 100% เลยแต่เราเปิดไฟอย่างนี้นะครับมันก็ออกมาตั้ง7สีมันก็ดูดได้แค่บางช่วงแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปข้อ2นะครับข้อใดพบได้ในคลอโรพลาสต์นะครับพบในคลอโรพลาสต์ ผมขออนุญาตวาดรูปง่ายๆนะครับคลอโรพลาสต์มีเยื่อหุ้ม2ชั้นข้างในก็จะเป็นเหรียญบาทซ้อนกันเป็นตั้งๆนะครับแล้วก็มีเส้นใยมาเชื่อมคล้ายๆตึกแฝดมีสะพานเชื่อม นะเป็นตึกแฝดที่ตรงนั้นมาเลเซียนะครับมีตึกแฝดนะครับ มีอะไรอยู่ข้างในนี้บ้างนะครับ หนึ่งกอไก่ stroma stroma แปลว่าของเหลวครับมีแน่นอนของเหลวชื่อ stroma นะครับ ไทลาคอยถูก coin วิธีการจำ coin แปลว่าเหรียญในภาษาอังกฤษเหรียญเหรียญเหรียญ coin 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 หนึ่งเหรียญเนี่ยเรียกไทลาคอยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บคลอโรฟิลคลอโรฟิลอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงเยื่อเนี่ยผมว่าสีเขียวนี่คือตรงนี้แหละมีคลอโรฟิลอยู่นะครับเวลาสังเคราะห์แสงก็จะเกิดตรงเยื่อของไทลาคอยนะครับนั่น 1 M เนี่ย M ขนมนะครับ1เม็ดเนาะอันนั้นคือ1ไทลาคอยงั้นสารที่เคลือบไว้ก็คือคลอโรพลาสต์ขอโทษครับคลอโรฟิลเนาะเป็นตัวยึดไว้นะครับ มี DNA มีไหมมี DNA ก็มี DNA อยู่ข้างในของเหลวนะครับผมวาดกลมๆเนาะอันนี้มี DNA อยู่ ไรโบโซมก็มีไรโบโซมไว้สังเคราะห์โปรตีนนะครับเอาวาดจุดๆนะครับมีไรโบโซม เอาไว้สังเคราะห์โปรตีน คำตอบคือผิดนะครับไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียเป็นออร์แกเนลมันจะมาอยู่ในออร์แกเนลไม่ได้นะครับเห็นไหมครับไมโตคอนเดรียก็คือออร์แกเนลไว้สร้างพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือกขคงนั่นเองตอบข้อ3นะครับกขคง โอเคนะครับเดี๋ยวจบเรื่องพืชละ โอเคข้อ1นะครับเรื่องพืชเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชนะครับก็คือเรื่องดอกเนาะเรื่องดอกเรื่องการปฏิสนธินะครับข้อ1ครับ generative nucleus ของละอองเรณูมีหน้าที่สร้างหลอดละอองเรณูนะครับเวลาคำว่าละอองเรณูนะครับ1เม็ดเนี่ยที่มันปลิวมาจากยอดเกสรตัวผู้เนาะในละอองเรณูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2นิวเคลียสนะครับมี2นิวเคลียส ใน1ละอองเรณูมี2นิวเคลียสเวลาที่มันไปตกบนยอดเกสรตัวเมียนี่ผมว่าง่ายๆครับยอดเกสรตัวเมียเพราะฉะนั้นตัวที่จะสร้างท่อก็คือ tube nucleus tube แปลว่าท่อครับจำง่ายๆ tube ท่อ tube ท่องั้นเวลาที่มันตกปุ๊บแล้วมันสร้างหลอดขึ้นมานะครับเนี่ยสร้างหลอดขึ้นมาเนี่ยสร้างมาจาก tube nucleus นะครับตัวนี้เป็นตัวสร้างท่องั้นข้อ1ผิดนะครับไม่ใช่ generative แต่เป็น tube nucleus นะครับ ส่วนอีกอันนึงสีแดงตรงนี้ชื่อ generative ตัวนี้สำคัญเพราะเป็นตัวที่จะเกิดการปฏิสนธิต่อไปนะครับ generative nucleus นะครับ ตัวนี้คือเดี๋ยวมันจะแบ่งเซลล์นะครับแล้วได้2สเปิร์มนิวเคลียสนะครับจะแบ่งได้2สเปิร์มเราต้องแบ่งได้2เนาะเพราะว่าพืชจะต้องปฏิสนธิซ้อนก็คือผสม2ครั้งนะครับตัวที่จะแบ่งก็คือไอตัวเนี้ย generative มันจะตกบนยอดเกสรตัวเมียเสร็จแล้วแล้วมันจะค่อยแบ่งเซลล์ได้2สเปิร์มนิวเคลียสแล้วให้ค่อยไปปฏิสนธินะครับ2ตัว อับเรนูมีโครโมโซมเป็น N เดียว N เดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเซลล์ร่างกายต้อง 2N นะครับ ต้อง 2N เซลล์ร่างกายต้อง 2N การปฏิสนธิซ้อนพบในพืชดอกชั้นสูงถูกตอบข้อ3นะครับพืชชั้นต่ำไม่มีการปฏิสนธิ2ครั้งเด็ดขาดนะครับมาจากครั้งเดียวจบเลยนะครับ ตอบข้อ3เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดมันจะมีออกซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับต่อไปนะครับข้อ2ลำดับขั้นของการเรียงดอกจากด้านนอกเข้าด้านในออกภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราเรียงก็คือกลีบอะไรก่อนครับเลี้ยงหรือดอกก่อนกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยง
เลี้ยง
กลีบดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับกลีบเลี้ยงภาษาอังกฤษเรียกสี่พ่อนะครับกลีบเลี้ยง ผมชอบจำว่าพ่อ มีหน้าที่เลี้ยงดูเราพ่อสี่พ่อนะครับกลีบเลี้ยงตามด้วยพีท่อกลีบดอกนะครับ เกสรตัวผู้นี่เห็นศัพท์ก็เดาได้ละสตาเมนถูกไหมครับเกสรตัวผู้และก็คาเพลเกสรตัวเมียนะครับไล่รอบนะครับสี่พ่อพ่อเลี้ยงดูเรากลีบเลี้ยงพีท่อกลีบดอกสตาเมนตัวผู้คาเพลตัวเมียนะครับตอบข้อ1ข้อ3ครับความหมายของ double fertilization ในพืชดอกหมายถึงอะไรก็คือปฏิสนธิซ้อนนั่นเองแต่คำว่าซ้อนเนี่ยมันคือใครผสมกับใครนะครับครูว่าผมว่าครูเดี๋ยวผมว่ารู้ง่ายๆนะครับก็เราก็จะเริ่มจากสเปิร์มนะครับสเปิร์มมี2ตัวถูกไหมครับสเปิร์มมี2ตัวปกติสเปิร์มต้องผสมกับเซลล์ไข่แน่นอนเนาะเซลล์ไข่นะครับแต่ไข่เนี่ยมันมีแค่ใบเดียวนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นไซโกตนะครับเป็นไซโกตนี่คือหลังจากปฏิสนธิไปแล้วเนาะแล้วไซโกตเนี่ยเราก็จะเจริญเป็นต้นอ่อนเรียกว่า embryo นะครับเป็นต้นอ่อนนี่คือการปฏิสนธิครั้งที่1คือผสมกับปกติเหมือนคนนั่นแหละคนเราก็คือสเปิร์มผสมไข่นะได้ไซโกตไซโกตก็เกิดการเจริญได้ embryo แต่ในพืชเนี่ยมันจะผสม2ครั้งเราต้องมาจำอีกรอบว่าอีกรอบเนี่ยมันผสมกับใครนะครับรอบ2ผสมกับโครงสร้างที่ชื่อว่า polar nuclei นะครับหรือนิวเคลียสก็ได้นะครับผสมกับอีกตัวนี้แล้วกลายเป็นโครงสร้างที่เจอเฉพาะพืชชั้นสูงเท่านั้นนะครับเรียกเอนโดสเปิร์มนะครับเอนโดสเปิร์มเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าเป็นอาหารสะสมในเมล็ดนะครับอาหารสะสมในเมล็ด มันก็คือแป้งนั่นเองนะครับเช่นเรากินข้าวโพดนะครับส่วนที่เรากินเข้าไปก็คือเอนโดสเปิร์มของข้าวโพดนะครับคืออาหารสะสม แต่ถ้าเรากินถั่ว ก็ใบเลียงเนาะใบเลียงคือสองอันนะครับแต่ถ้ากินข้าวโพดคือนะครับเอนโดสเปิร์มของข้าวโพดก็คือแป้งนั่นเองนะครับก็เป็นอาหารสะสมไว้งั้นคำตอบก็คือผสมแล้วได้ embryo และ เอนโดสเปิร์มต่อข้อ4นะครับต่อข้อ4ต่อข้อ2ไม่ได้นะครับเพราะว่า egg สเปิร์มผสม2ครั้งไม่ได้เพราะว่า egg มีใบเดียวนะครับไข่มีใบเดียวมันจะผสม2ครั้งไม่ได้คำว่า2ครั้งคือสเปิร์มมี2ตัวนะครับแต่มันจะผสมกับตัวนี้ polar nuclei นะครับต่อไปข้อ4ครับส่วนใดเจริญเป็นเมล็ดครับ ออวุ้นนี่จำเลยเนาะออวุ้น1รังไข่จะมีกี่ออวุ้นก็ได้นะครับถ้ามีออวุ้นเดียวก็เป็น1ผล1เมล็ดมะม่วงลำยงลำไยก็ว่าไปนะครับถ้ามีหลายออวุ้นก็แตงโมนะครับข้อ5ครับผลที่เกิดจากดอกหลายๆดอกที่อยู่ชิดกัน ขีดเส้นใต้นะครับหลายดอกอยู่ชิดกันเราเรียกผลรวมนะครับผลรวม เนื่องจากดอกมันอยู่ใกล้กันมากๆนะครับถ้าผมวาดรูปง่ายๆนะครับ เป็นดอกหนึ่งดอกกล้วยไม้ก็ได้ครับถ้านึกไม่ออกดอกกล้วยไม้เนาะแต่1ดอกเนี่ยมันก็เป็น1ผลนะครับ1ผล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 แต่บังเอิญมันอยู่ชิดกันมันก็รวมร่างมาครับ รวมเป็นลูกเดียวกันไปเลยนะครับเราจึงมองเห็นจากภายนอกว่ามันเป็น1ผลนะแต่ข้างในเนี่ยมันเกิดจากหลายๆดอกปฏิสนธินะครับแบบนี้พยายามนึกถึงสับปะรดเนาะสับปะรดนะครับมันจะเกิดจากดอกช่อหลายๆดอกอยู่ด้วยกันนะครับ สับปะรดขนุน ลูกยอข้อ2นะครับอันนี้จะเกิดจากผลรวมนะครับข้อนี้จะบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดอกสับปะรดหน้าตายังไงมันก็อธิบายยากเนาะอันนี้อาจจะต้องจำนิดนึงนะครับอาจจะต้องจำนิดนึงผลรวมนะครับ ส่วนข้อ 6 พืชใดมีผลเกิดจากหลายรังไข่ในดอกเดียวอันนี้นะครับจะเป็นผลกลุ่มนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับว่าถ้าผลกลุ่มเนี่ย1ดอกเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหลายหลายดอกเหมือนรูปที่ผมวาดอันนี้ผลรวมนะครับ1ดอกแต่บังเอิญมีหลายรังไข่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นดอกไม้เนาะแต่ถ้าดอกไม้อันนี้คือกลมๆนี่คือรังไข่นะครับสมมติว่ากลีบดอกเอาออกมาแล้วนะครับเวลามันปฏิสนธิปุ๊บมันก็จะเลยเป็นผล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 นะครับมันก็รวมกันรวมอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้เรียกผลกลุ่มคือถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยเราตอบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็นูนๆเหมือนกันถูกไหมครับมันบอกยากมากอันนี้จะเจอในพวกสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่คือดอกหนึ่งดอกนะแต่ข้างในมันมีหลายรังไข่มันก็เลยเป็นปุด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 นะครับนูนๆออกมานะครับมันก็ต้องมาดูดอกว่าอันนี้ดอกเดียวนะอันนี้ดอกช่อต่างกันนิดเดียวนะครับ คำตอบคือสตรอเบอรี่ตอบข้อ4ครับสตรอเบอรี่เป็นแบบนี้ น้อยหน่าก็ใช่นะครับน้อยหน่าก็เหมือนกันสตรอเบอรี่น้อยหน่าเนี่ยจะเป็นแบบผลกลุ่มนะครับ1ดอกจะมีหลายไข่ ส่วนข้อ7นะครับข้อใดเป็นส่วนประกอบของมะพร้าวที่เป็นเอนโดสเปิร์มและใบเลี้ยงตามลำดับนะครับ เหมือนข้อนี้จะตอบได้2ข้อ เนื้อนะโอเคใช่ละ
เจ้า
ข้อนี้จริงตอบได้2ข้อเนาะใบเลี้ยงของมะพร้าวคือจาวใช่ไหมครับใบเลี้ยงก็คือจาวมะพร้าวนะครับ เด็กมันจะไม่รู้จักว่าจาวมะพร้าว <laughs> ต้องหามาดูเนาะกลมๆนะครับเหลืองๆตัวเหลืองๆขาวๆเนาะจาวมะพร้าวส่วนเอนโดสเปิร์มเนี่ยก็คืออาหารของมะพร้าวก็จริงๆมะพร้าวมี2ส่วนคือส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวหรือน้ำก็ได้จริงๆข้อนี้ถูก2ข้อนะครับเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยจะเป็นพืชเด่นก็คือมีเอนโดสเปิร์มทั้งของแข็งและของเหลวนะครับถ้าของแข็งก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆนะครับส่วนถ้าเป็นของเหลวคือน้ำนะครับข้อนี้ถูกได้2ข้อ เนื้อสีขาวแล้วก็น้ำก็ได้นะครับ การตอบสนองนะครับผมแอบดูชีทกับแป๊บ เดี๋ยวขอจบเรื่องพืชเนาะอีก4ข้อนะครับสู้ตายนะครับเดี๋ยวเราไปเบรกหนึ่ง step ก่อนนะครับการตอบสนองนะครับรูปนี้เขาบอกว่าเอาเมล็ดพืชข้าวโพดมาแช่น้ำ1คืนนะครับมาเพาะในจานเพาะเชื้อแล้วก็มาตะแคงข้างแบบนี้ก็ถามว่าข้อไหนจะถูกต้องอันนี้มันจะเป็นเรื่องการเจริญแน่นอนเราเพาะเมล็ดรากต้องออกเนาะยันรากก็ควรจะไปด้านไหนครับเวลาเพาะเมล็ด ลงข้างล่างนะครับเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงลำต้นก็คือควรจะขึ้นไปด้านบนนะครับ รากจะงอกมาจากส่วนเพดิเคิลแล้วพุ่งไปทิศทาง